นั้นไม่สบาย
อ๋อ ปอดชื้นหรือเปล่าครับน่าจะ
แป๊บเดียวจริงนะขี้มูกจะเต็มเลยนะ
โรคปอด ครับ
หมอรักษาไม่ทัน
นี่นะครับต้อง
แล้วอย่างตัวนั้นก็แม่ตายนะ
เฝ้าดูนะครับ
แม่ตาย แป๊บเดียวจริงๆเลย
โอ้นี่นะครับ รุ่น ยานมน่าจะไปหมดแล้วมั้งครับชุดนั้นตัวผู้คอกนู้น
ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่ พวก
นี่นะครับให้มาดู ตัวผู้นะครับน่าจะ ชุดที่มาถ่าย2 เดือนก่อนน่าจะไปกันหมดแล้ว
ที่ถ่ายก่อน2 เดือนก่อนอยู่รุ่นนี้นะไอ้รุ่นนี้ไม่ใช่นะ
ครับ
รุ่นนี้ไม่ใช่ใช่รุ่นนี้
อ๋อรุ่นนี้นะครับ
แล้วก็ตัวนู้นนี่ขายแล้ว
นี่นะครับ ตัวนี้ขายแล้วนะครับนี่
นี้ไปสระบุรี
สระบุรีนะครับ
รุ่นนครสวรรค์ ไอ้อนุชัยนาท
ตัวหลังนู่นนะครับ
ครับชัยนาทนครสวรรค์อยู่นู่น
นี่นะครับ
อันนี้ดึงเข้า
อันนี้เพิ่งเข้ามานะครับนี่
ชุดไอ้แดงนู้นเนี่ย
ครับ
ชุดไอ้แดงที่เขาจองนะ
นี่นะครับ ใครหาพ่อวัวนะครับ
พ่อวัวต้องใช้แบบพวกนี้
นี่นะครับ ก็ คัดออกมาอีกทีนะครับชุดทำพ่อ ไม่ได้ขายได้ทุกตัวนะครับ <laughs> เพราะขายไปเท่าไหร่ครับชุดนี้
35,000
35,000นะครับเดี๋ยวผมพาไปข้างๆจะเห็นดีกว่า นี่นะครับ
โตไวโตไวมากๆเลย
นี่นะครับสุดหล่อเลยนะครับ แดงฉ่ำมากนะครับยาว
จะเหลือ2 ตัว ตัวนู้นกับตัวนี้
ครับ
แต่ก็มีคนมาดูเยอะอยู่
ครับ นี่นะครับ เหลือตัวนี้นะครับ1ตัว คนก็เข้ามาดูเรื่อยๆนะครับ
ทุกวัน
ทุกวันนะครับ อยู่ที่ แยกมะนาวหวานครับพ่อ
ครับ
แยกมะนาวหวานนะครับ
แยกมาว่า
อำเภอพัฒนานิคมนะครับจังหวัดลพบุรี อยู่ระหว่างซอย
14 15
14 15นะครับ
เส้นวิไลเกษตรอ่ะ
ถึง เส้นวิทยาลัยเกษตรนะครับ
เมื่อคืนก็2 ทุ่มเลยมาดู
อ๋อคนแถวนี้นะครับพ่อ
เพชรบูรณ์
อ๋อ มาไกลเหรอ
ครับเขามาทำงานอยู่แถวนี้
อ๋อ แสดงว่าชอบวัวนะครับ
เมื่อคืนที่ทางนี้โทรมาแล้วเขาก็มาดู
ครับ
เขาอยู่ดูอยู่2 ทุ่มเลย
โอ้โหอย่างว่าแหละคนชอบนะครับ แสดงที่บ้านเขาเลี้ยงไหมครับ
เขาเพิ่งจะเริ่มเลี้ยง
อ๋อ
เขาก็อยากมาดูวิธีการใช้ของเรา
ครับ คือ สะดวกดีนะครับใช้เวลาน้อย
เราไปทำงานอื่นได้ไง
ครับ แต่ต้นทุนมันก็จะ
มันก็มี
ดูสูงหน่อย
ดูจะสูงหน่อย
ครับแต่ว่ามันก็เลี้ยงตัวมันได้แล้วนะครับ
ครับเลี้ยงตัวได้
เดี๋ยวเราดู ตัวใหญ่ ตัวแดง ยังไม่ได้ปล่อยตอนนี้
ครับก็เดี๋ยวจะขาย
เดี๋ยวจะขายอยู่นะครับพ่อพาไปดูหน่อยครับ
แต่ทับแม่นนะเพราะมันทับลูกนี่ก็ลูกเขา
อ๋อนี่นะครับผลงาน เดี๋ยวพาไปดูพ่อเขานะครับ
แดงพวกนี้ใช่ทั้งหมด
นี่นะครับ
แดงใช่
ผลงาน นี่นะครับพ่อพันธุ์ตัวนี้
เพราะมันหลาย5 ปีแล้วอ่ะ
วัว5 ปีนะครับ บราห์มันเลือดร้อยนะครับ
เป็นเรียบร้อย
ทับแม่น
ทับแม่น
ผลงานดี
ได้ลูกเยอะได้ลูกเป็น
นะครับ
ร้อย
ได้กี่ชุดแล้วครับพ่อลูกเขา
สองชุด
2 ชุดแล้ว
สองชุดสามชุดเนี่ยสามชุดจะคลอดเนี่ย
นี่นะครับ ใส่แม่แดงออกแดง
ครับ
นะครับ ก็ ลูกเขาเป็นสาวแล้วนะครับต้องแบ่งออก
เดี๋ยวต้องแยกออก
ถ้าขายพ่อขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็อยู่ประมาณ75,000นี่แหละเพราะว่าให้คนซื้อต่อไปได้ไง
ประมาณ 75,000 ครับ
แต่ผมก็ซื้อ150,000ไง
ซื้อมา 150,000 นะครับขาย
ครับ
75,000 ก็ถือว่าได้ลูกเขาเยอะแล้ว
ได้ลูกเยอะ
นะครับ ก็ แบ่งกันไปนะครับ อันดามันใช่ไหมครับพ่อแบรนด์ฟาร์มอันดามัน
ใช่ ครับ
อยู่ไหนครับอยู่ แถวประจวบไหมครับพ่อ
ใต้อะ
แถวใต้
สุราษฎร์ป่ะ
คุ้นๆครับ ไม่แน่ใจแต่อยู่ใต้นะครับ
ต้องดูใบอะเพราะตัวนี้มันซื้อมาตั้งแต่เล็กเลย
ครับ อ๋อ ช่วงวัวแพงเลยมั้งครับตัวนั้น
แพงตอนนั้นซื้อแพง
150,000นะครับ ซื้อมานะครับ
เล็ก
แต่ว่าสีดีนะครับ โบ๊ทเข้มเลยนะครับแดงเข้ม
ๆตอนซื้อมาจะเป็นข้างล่างจะเป็นขอบขาว
ๆครับ
ก็เต็มหมดขึ้นเต็มหมด
อ๋อ สีเข้มเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมแปะเบอร์ไว้นะครับเผื่อใคร อยากมาดูมาจองก่อน <laughs> ถือว่า
แต่ ถ้าใครซื้อไปทับ ไว้ไปผสมต่อได้อยู่
ครับ
ยังได้อีกเยอะ
ครับเพราะถือว่าเป็นช่วงกำลังให้ลูกนิ่งให้ลูกดีนะครับ
ครับกำลังให้ลูกนิ่งดีและทับติดง่ายด้วย
ครับ 75,000ก็ถือว่า
ไม่แพงแล้วผมบอกได้เลยไม่แพง
ไม่แพง ครับ
เอาไปทับสักชุดหนึ่งก็ขุนอ้วนขายเนี่ยก็ยังได้50,000อยู่
ครับ ที่บอกว่าไม่แพงคือหนึ่งถ้ามีแม่วัวเยอะนะครับหรือ10ตัว5ตัวเอาไปคุมฝูงนี่คุ้มแน่นอน
ผม
เพราะว่าถ้าผสมเทียมก็10ตัวก็หลายหมื่นนะครับปีหนึ่ง
10 ตัวก็หมื่นแล้ว
ครับ
<laughs>
ครั้งละพันนี่หายากมากนะครับผสมเทียม แล้วอีกอย่างได้วัวแบบอายุกำลังแบบให้ลูกนิ่ง
ครับให้ลูกนิ่ง
แล้วก็ไม่ต้องไปเสี่ยงเรื่องการจ่ายลูก มาดูผลงานได้นะครับ
ตอนนี้ก็เอาเข้าไว้นี่เพราะว่าจะผสมวัวสาว
ครับอ๋อนี่แยกออกมา
แยก ไว้นี่ก่อน
เดี๋ยวพ่อพาไปดูชุดนู้นนะครับ ใช่ชุดผอมไหมครับแบ่งออกไหมครับ
ชุดผอม
อ๋อลงข้างล่างหมดแล้ว
ไปลงล่างหมดแล้ว
นะครับ
เดี๋ยวจะให้อาหารไป
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวรอให้อาหารแป๊บนึง
ฝั่งนี้ก่อนนะครับ
ปล่อยก็เดี๋ยวไปดูชุด
ครับ
แต่คนอยากได้นี่เยอะ
สวยครับคนถามเยอะมากนะครับนี่วัวขาวฝั่งนี้เป็นบราห์มันเลือดร้อย
มาขอถามซื้อหัวรุ่นเยอะที่เราอยากเก็บไว้ก่อนไง
ครับ ครับ มันต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ครับต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ
ถ้าเราขายชุดลูกออกเราก็ต้องไปเริ่มใหม่ มันต้องต่อยอดไปเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะครับ เพราะว่าเราอาชีพเลี้ยง <laughs>
เราก็อาชีพเลี้ยงเพราะเราก็อาศัยพวกลูกตัวผู้เนี่ย
ครับ
พอลูกตัวผู้มันก็เยอะอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
ตัวไหนไม่สวยเราก็ขายไปขุนไป
ตัวไหนไม่สวยก็ขายเนื้อ
ขายเนื้อไปตัวไหนสวยก็ ไปขายพ่อ
ครับ
แต่เราก็ไม่ได้ขายแรงไงพูดถึงเนี่ย
ครับ โห40,000กว่านี่ก็
ตัวโบทตัวเล็กที่ถ่ายชุดนั้นเลยอ่ะนะเขาก็ไปแล้ว
ครับ ครับ ผมตัดเป็นคลิปเป็นภาพส่งสั้นๆให้เขาดูหลายตัวเลย ชอบ
ตัวผู้นี่ก็หมดแล้วก็ตัวผู้รุ่นๆก็ เล็กๆอ่ะตอนนั้นแต่นั้นมันโตเยอะนะเขาก็เอาไปเขาก็ชอบกัน
ครับ โอ้โฮ
แล้วก็มีแดง
ครับ
ลูกของไอ้ตัวเนี้ย เขาก็จองไว้
อ๋อ ไอ้แดงเล็กที่ถ่ายตอนนั้นน่ะนะครับ
มันมีแดงเล็กๆอีกที่ ยังไม่หย่านมอ่ะ
ครับ ที่ตอนนั้นมันมีอยู่
แต่เขาก็จองไว้
2 ตัวไหมครับ 2-3 ตัว
สองตัวสองสามตัวเนี่ย
ครับ ติดจองแล้ว
จองแล้ว
อ๋อ นะครับนี่
ตอนนี้ก็เดี๋ยวทำ จดใบให้เขา
ครับ
พวกนี้จะจับสิ้นปีอ่ะเพราะงัวนั่นอยู่
ครับ ไปนะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ การให้อาหารนะครับ สวัสดีครับพี่น้องผู้ใดสนใจครีมสูนเขางัวนะพี่น้องขวดละ240 บาทนะครับขวดหนึ่งเฮ็ดได้ประมาณ7ตัวฮอด10ตัวนะครับอายุ7วันขึ้นไปนะครับบ่เกิน45มื้อนะครับมีบริการปลายทาง แล้วก็มียาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับคาวูหมอกพัวอ่อนนะครับขวดขนาด30มิลลิลิตร กำจัดพยาธิภายนอกภายในนะครับเห็บเหากาเกื้อนเหลือบไล่ได้สบายนะครับพี่น้องงัวทองอ่อนทองแก่ใส่ได้นะครับ งัวน้อยอายุ1เดือนขึ้นไปใช้ได้นะครับขวดละ100บาทนะครับค่าส่ง50บาท10ขวดแถม1ขวดนะครับพี่น้องมีบริการปลายทาง แล้วก็มียาไล่แมลงนะครับเดอร์มานะครับขวดละ150บาทนะครับรวมส่งนะครับ ขวดหนึ่งผสมน้ำได้30ลิตรนะครับฉีดพ่นตามคอกตามตัวงัวตัวควายได้เลยนะครับ กำจัดพวกแมลงนะครับ สนใจติดต่อบ่าวม็อบได้นะครับพี่น้องทางเพจบ่าวม็อบคนเลี้ยงควายนะครับ หรือสนใจโทรสอบถามนะครับตามเบอร์โทรได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ